วันนี้จะมารีวิวนะครับลำโพงบลูทูธยี่ห้อ JMAX รหัสชื่อรุ่นนะครับ JM-5E นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธพกพาสไตล์วินเทจนะครับ body ทำออกมาเป็นสไตล์เป็นลายไม้นะครับ ด้านหน้าตะแกรงลำโพงเป็นแบบรังผึ้งให้อารมณ์ลำโพงวินเทจย้อนยุคเลยนะครับ ตัวนี้ข้างบนมาพร้อมที่วางโทรศัพท์ของเรานะครับ สามารถวางโทรศัพท์ แล้วก็เอาไว้วางดูวิดีโอได้นะครับ สะดวกมากๆ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นปุ่ม Play ปุ่ม Pause ถัดมาเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลัง ปุ่มโหมด แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีเป็นที่เสียบ TF card มาให้ แล้วก็มีที่เสียบ USB นะครับ โหลดเพลง MP3 มาฟังได้เลย หรือจะเป็นช่องเสียบแจ็คหูฟังแจ็ค 3.5 AUX นะครับนี่เอาไว้ต่อแบบไม่ต้องใช้บลูทูธได้เลย มีซาเบลมีเทปเก่าๆ เอามาต่อได้ แล้วก็มีช่องชาร์จ อย่างนี้นะครับ DC 5 โวลต์นะครับมาให้ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะลอง test จาก Memory Card ดู นี่ครับ
สีชัง ชังชื่อแล้
เพิ่มหรือเบาเสียงให้กดปุ่ม
วอย่าชัง
ข้ามไปถอยเพลงค้างไว้ นี่ครับ เห็นไหมเรากดค้างไว้ มันก็จะเบาเสียงลง
โกร
ถ้าจะเพิ่มก็กดเดินหน้า
ที่จริงจังจิตคง
stop ก็กด play pause ตรงนี้ได้ การเพิ่มลดเสียงอันนี้ปกติอยู่แล้วนะครับ ฟังก์ชันพื้นฐานง่ายๆ ตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะลองระบบบลูทูธครับนี่ระบบบลูทูธชื่อของเขาจะเป็น JM5E เลยนะครับ JM5E กดเชื่อมได้เลยลืมไปครับ ต้องเอา memory ออกก่อนนะ ให้มันถ้าพูดเลยว่าบลูทูธโหมดอย่างนี้ ก็ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวเรียบร้อยครับ เชื่อมได้ละจะลองไปเข้าที่เพลงนะครับ จะลองเปิดเพลงตลาด ยุคนี้ดูนะครับ ว่าซุ้มเสียงเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าคุณนั้นเป็นใครแต่ผมมาชอบครับ ชอบครับ จะให้ผมบุกน้ำลุยไฟผมตอบว่าได้ครับ แบบว่าไม่เที่ยงสักคำเลย อย่ายิ้ม เดี๋ยวผมตาย ถ้าคุณยิ้ม ผมละลาย ถ้าคุณยิ้ม และใครตาย ขอเป็นผม จะได้ไหม ไม่อยากให้คุณมีแฟนไม่ได้อยากให้คุณมีใคร
นี่กด stop ผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ Control เดี๋ยวจะลองเพลงสากลดูบ้างนะครับ ยุคเก่าๆ
There's a girl on my mind and she knows I'm thinking of her. On my way through the day and the night, the stars shine above me. She's been gone for some time, but I know I truly love her. And I'm singing a song, hoping she'll be back when she hears it.
ลองเพลงยุคคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ
ไหนว่าจะจำ จะจำแล้วไงไม่จำ ที่เชื่อถ้อยคำและจำติดใจไม่ลืม ให้จำคืนหนึ่งคืนนั้น สวรรค์อันเคยดูดดื่ม แล้วใครที่ลืมถ้อยคำ
ว่าจงจดจำ
โอเคครับ
ไหน
stop ก่อนนะครับ ให้ฟังคร่าวๆแค่นี้พอ แค่นี้ก็ละเมิดลิขสิทธิ์เขามามากแล้วนะครับ ก็จะให้ฟังซุ้มเสียงของลำโพงเจ้าตัวนี้ ต้องขอบอกก่อนว่าด้วยราคาค่าตัวของเขาแค่ประมาณ 100-200 บาทเนี่ยนะครับ ซุ้มเสียงทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเกินตัวมากแล้วนะครับ ตัวนี้ ปกติลำโพง 100-200 บาทนี่ที่ขายกันอยู่ในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นี่ค่อนข้างจะเสียงกระป๋องนะครับ เสียงกระป๋อง แต่ตัวนี้เสียงไม่ค่อยกระป๋องนะครับ ถือว่าทำเสียงออกมาได้ดีถึงขนาดว่าเว็บ Facebook บางเว็บ ถึงขนาดโพสต์โฆษณากันเลยว่าจากราคา1,000 กว่าบาทลดเหลือ690 บาท ก็ยังมีคนซื้อดูสิครับ ทั้งๆที่ค่าตัวเขาแค่ประมาณ 170-200 บาทนะครับ ดูดิครับ ซุ้มเสียงมันทำให้อัพราคาขายก็ได้อีกตามตลาดนัดขายกัน 500-600 นะครับ ตัวนี้นะฮะซุ้มเสียงตัวนี้ก็คือกลางแหลมโอเค ฟังแนวอะคูสติก หรือฟังเพลงย้อนยุคได้นะครับ เอาไว้ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ฟังใส่เพลงใส่ memory เอาไว้ให้ท่านเปิดฟังกันได้นะครับ ฟังในห้องในเสียงดีนะฮะ แต่ถ้าเกิดฟังข้างนอกนี่เสียงมันจะกระจายหน่อย มันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นักนะฮะ แต่ก็ถือทำได้ดีเหมือนกัน แต่ตัวนี้ข้อเสียสำหรับคนที่ชอบฟังแนว เพลงที่มีเบส หนึบๆหน่อยนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่าเบสเขาจะค่อนข้างบางมากๆเนื่องจากมีลำโพงอยู่ตรงกลางแค่ดอกเดียวเป็นดอก full range นะครับไม่ได้มี ดอก subwoofer sub bass แยกมาให้นะครับ ลำโพง full range ตัวเดียว ให้เสียงขนาดนี้และราคานี้ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีครับวัสดุก็เป็นพลาสติก แต่ว่าพยายามทำให้เป็นลายไม้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นะครับนี่ พยายามออกแบบ ให้เป็นลายไม้นะครับมีฐานรองข้างล่างให้ด้วย ดูสิครับ พี่จีเราทำได้ขนาดนี้นะครับถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคามากๆสุดยอดเดี๋ยวจะแถมเพลง ย้อนยุคโอดี้มาให้อีกนิดนึง ลองฟังดู
The young ones, darling, we're the young ones.
แค่นี้พอครับลิขสิทธิ์นะฮะ แค่นี้พอครับ การเชื่อมต่อบลูทูธก็ใช้งานง่ายนะครับ หรือเราจะ ใส่ memory หรือเป็นแฟลชไดรฟ์เสียบฟังก็ยิ่งดีอีก ส่วนวิทยุ FM เท่าที่ลองดูแล้วไม่ค่อยดีนะครับเป็นระบบสแกนคลื่น นะครับไม่ได้มีช่องบอกว่าคลื่นที่เท่าไหร่ เป็นระบบสแกนคลื่นรับ ได้ไม่ค่อยโอเคนัก ก็ถือว่าเขามีให้แหละฮะ มีให้แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ฟังวิทยุ FM สักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมเอามาฟังเพลง ราคานี้นะครับเนี่ยผมซื้อมารวมส่งประมาณ200กับอีก4บาทถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ เอาไว้ฟังขำๆฟังเล่นๆได้เลยตัวนี้แล้วก็ดีไซน์เขาทำดีนะครับเนี่ยลำโพงเป็นตะแกรงรังผึ้งแบบนี้ ได้อารมณ์ย้อนยุคไปยุค70มากๆเชียว ถือว่าออกแบบได้ดีครับเมื่อเทียบกับ ค่าตัวเขา นะฮะ หรือแม้กระทั่งกับลำโพง ที่เป็น พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน นะครับอย่างเจ้าตัวนี้นี่ ให้ดู ตัวเล็กๆนี่ราคาไล่กันนะครับ แต่ตัวข้างล่างในเสียงดีกว่าตัวบนนะ ฮะเสียงดีกว่าอีกนะฮะราคาไล่กัน นะฮะ แต่แล้วแต่คนชอบนะครับไอตัวเล็กนี่ก็น่ารักนะครับพกพาสะดวก แต่ตัวใหญ่นี่ก็จะ พกพา ยากขึ้นไปอีกนิดนึงแต่ซุ้มเสียง ถือว่าแตกต่างกัน พอสมควรนะตัวนี้ทำเสียงได้ดีโอเคครับ ตัวนี้ต้องขอบอกก่อนว่าคุณอย่าเอาไปเทียบกับลำโพงที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับเห็นมีบางช่องพยายาม เอาไปเทียบว่าเนี่ยลำโพงไปเทียบกับแบรนด์นั้นแบรนด์นี้ ได้คุ้มค่ามากๆซึ่ง ด้วยราคาค่าตัวเขานะครับ มันทำให้อะไหล่ภายในมัน ไม่ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ แล้วก็อย่าไปเทียบกับแบรนด์เนมเลยครับ อันนั้นนะครับ อันนั้นเหมาะสำหรับคนที่ใครมีงบถึงก็จัดไป ส่วนใครงบน้อยๆ ต้องการลำโพงบลูทูธ ราคาขำๆ เอาไว้ฟังเนี่ย อันนี้ตอบโจทย์เลยครับ ราคาดีมากๆ หรือเด็กๆที่เก็บเงินค่าขนมก็เก็บ ได้ง่ายนะฮะ หรือถ้าเราจะไปซื้อเป็นหลัก 4-5 พันอันนั้น มันก็อาจจะสูงเกินไป อันนี้คิดซะว่าเราเอามาขยายเสียง โทรศัพท์เราฟังละครฟังข่าวดูซีรีส์ฟังเพลงก็โอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้ ขอบคุณครับ ตรงไหนที่รีวิว แล้วไม่ถูกต้องอย่างไรก็ติติงกันมาได้นะครับผม